อ๋อผมเห็นแล้วเห็นในเห็นในเห็นในคอมเมนต์ผมอยู่
ใช่ใช่เข้าใจตั้งชื่อนะ คนลุมสดชื่น
วันนี้ใหม่อีกรอบ ฝากด้วยนะผมอยู่นครนายกครับ
เพจเพจคนลุมสดชื่นอยู่นครนายกไปตามหาซื้อกันเองนะ
ครับ ครับ
ไปรับหิ้วด้วยไป
อืม
ขอบคุณมากครับ
ไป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 ดูไว้เนี่ยกันพี่เอก ขีดเท่าไหร่เนี่ยขนุน อันนี้ปลูกเองเปล่า ของลุงข้างบ้าน
อ๋อไอไอไอเขาขายอะไรอยู่นะ
มายงชิดหมดหน้าแล้ว
อ๋อลองชิมหมดหน้าแล้ว
ก็เลยเอาขนุนมาขาย
ขนุนข้างบ้าน
นี่พี่เอก พี่เอกไม่ต้องรู้ไม่ต้องไม่ต้องกินเลยรู้เลยว่าหวาน
ไม่ไม่ลองชิมหน่อยครับ
มันหวาน
แหมชิมหน่อยก็ได้พี่ยา
เออ เชื่อเปล่าว่ามันหวานโอ้ยยี่สิบบาทถูกอ่ะ
<laughs> แต่เมื่อกี้เรากินเปรี้ยวมาแล้วอ่ะดิ
มันหวานเชื่อพี่ยาเดี๋ยวหวานถ้าไม่หวานพี่ยาให้ห้าร้อยเอาจริงๆถ้าไม่หวานเนี่ยพี่ยาให้ห้าร้อยเลยพี่ยารู้เลยว่าเนี่ยหวานขนุนแบบเนี้ย
เอาแล้ว เอา
อ๋อคืออย่างเงี้ยหวานแน่นอน
หวาน เอาชิมกันอ่ะ
อืม
อืมหวานมาก หวานไป
คิดถึงพี่ยาค่ะ
หวาน
คิดถึงก็มาได้เลยครับ
หวานเกินไม่เอาหวานเกินเอก หวาน
หวานเกินไป
ใช่ หวานจริง หวานหวาน
คือหวานนี่มันอร่อยหรือไม่อร่อย
มันหวานไง
อ๋อหวานอย่างเดียว
ขนุนมันก็ต้องหวานอย่างเดียวจะให้เปรี้ยวได้ยังไงล่ะ
อ้าว ก็เห็นพี่ยาหวานหวาน
มันหวาน
อ๋อ
น้ำตาลค่ะน้ำตาลมาได้นะคะ โต ขายแป๊บเดียวขายวันหนึ่งสองชั่วโมงหมด
อร่อยมันมัน
ดูดิดูดิเนี่ยเข่งนี้พี่ยาจอง
ตัวใหญ่มาก
วันนั้นพี่เอกไปนั่งกินเห็นป่ะไลฟ์สดพี่เอกกินไลฟ์สดดูป่ะดูป่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ตายแล้วเขาอุตส่าห์โปรโมท
โอ้แม่แกแกไม่มีเวลานอนเลย
ไม่มีเวลานอน
ไม่เวลานอนเลยมาขายแล้วพี่ยา
ตั้ง ตั้งแต่มาอยู่ร้านเราขอบตาดำหมดแล้ว
ตาดำหมดแล้ว
ขอบตาดำหมดแล้วใส่แว่นตาเห็นป่ะอายอายขอบตาดำ
ทำตาดำแล้ว
พ่อแม่ปลาทูขายกันไปได้ยังไงเนี่ย ดูดิเนี่ยโอ้โหพี่เอกโคตรถูกเลยสี่สิบบาท
สวยเลยจ้า
อืม
เนี่ยอยากขายแค่สองชั่วโมงแล้วกลับบ้านเลยไม่ได้นะ
ครับครับ
ที่อื่นนะเลิกขายได้แต่ที่นี่ห้ามเลิกขาย
ครับผมครับผม
เออ เนี่ยดูดิ
ส่งไปกูว่าต้องรีบไปหามาเลยนะ
ใช่ไปหมดทะเลก็ต้องต้องไปหาทะเลอื่นถ้าแถวอ่าแถวเมืองไทยหมดก็ไปนู่นเลยเมืองนอก
เรานึ่งเองแต่ไม่เค็ม
ขายครับวันอาทิตย์ก็ขายครับ
อันนี้ตัวเดียวสี่สิบอ่ะ
จะเอาตัวไหนดีหนุ่มตัวนู้นอ้วนมานี่
ไม่เดี๋ยวผมจะจัดการให้
นู่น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 เออนั่นแหละโหดูดิ อ้าวนี่เขาจะสอนสูตรนึ่งปลาทูด้วยนะ
อืม
ปลาทูเนี่ยนึ่งขาวๆอย่างเงี้ยนึ่งยังไงนะเดี๋ยวพี่ยาจะแอบ
แล้วกินกับน้ำพริกปลาทูพี่ยา
อร่อยอร่อยนะพริกตาแดง
เออพริกกระแดง
เข้ากัน เขานึ่งยังไงทำไมมันตัวขาวตัวขนาดนี้
เจ็ดขอให้เจ๊เจ็ดสิบ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เอายำกับข้าวรวมกันเลย
เนี่ย
เจ็ดสิบ
กินดิบๆยังอร่อยเลยเนี่ยกินแบบเนี้ย
อ๋อ
จะไม่คาวเจ๊
เนี่ยกินกินดิบๆพี่เอกลองให้เออแดกมาชิมได้มาเออแดกมาชิมไปอ่ะนะเก้าแปดแปดเก้ารถพระที่มาจากร้อยเอ็ดอะเมื่อวานเนี้ยเก้าห้าห้าเก้าสามตัวตรง
อืม
เอาเสียงเอาด้วยทุกคนเด้อ
มาสุกหรือยัง
ข้าวเหนียว
ให้ตะเวนแดกกิน
ไปหาเก้าห้าก็ไม่มีเลยโอ้เลขอันครับพี่ยาเก้าห้าห้าเก้าเลขอันครับผม
เอามาอันเดียว เอา ตะเวนแดก้
โอ
น่าชิมไหมตะเวนแดกชิม
รีบจับเลยแหละ
เขาเรียก เขาเรียกแปดเซียน
รีบ ทีนี้ปลาทูไม่มอง
ร้อนนะครับเนี่ย
แปดเซียนอร่อยมากอะไรยี่สิบบาทที่โรงงานเรา
อืม
โอ้ร้อน
ร้อนร้อนอร่อยอ่ะยี่สิบบาท
อืม
มือสิมือ
อร่อยอร่อย อะไรยี่สิบบาทดูดิว่ารสชาติเป็นไง
อืม
สุดยอดอ่ะยี่สิบบาทเอง
นุ่ม
เออ
อะไรนุ่ม
ทั้งแป้งทั้งหมู
แป้ง อร่อยทุกอย่างอ่ะยี่สิบบาท
อร่อยครับ
นี่เขากำลังถมลาดยางแล้วพี่เอกเราทำไว้ไหม
อ๋อลาดยางใช่ไหมอันนี้
ลาดยางมันจะไม่มีขี้ฝุ่นไง
ใช่ครับดีครับ
กำลังทำขนมอยู่
ใช่ด้วย
แล้วก็ตีเส้นร้านจอดได้เลยสวยเลยคราวนี้
จ่ายตังค์ก็ด้วยดียี่สิบ
<laughs> หายใจตังค์อุดหนุนเขาด้วย
นี่ก็คนกินไงจ่ายตังค์ไปดิ
เออนี่แหละ
เออ
มีป่ะครับ
ยี่สิบ จ่ายก็ด้วยยี่สิบ
มีป่ะ
โอ้ยดีอ่ะไปยืนยืนร่มๆ
ซาเปามาทุกวันไหมครับ
มาทุกวัน ไม่มาวันจันทร์วันเดียวที่ไม่มา
วันหยุดพี่ยา
นี่นี่นี่เขากำลังลาดยางอยู่พี่เอกเห็นไหม
ครับนี่ลาดยางนะครับ มันทายคู่กว่า
มากเลย บนนี่พี่เอกมีฝุ่นเลย
ครับ
ทีนี้มาเหอะแม่ค้ามาเลย
เอาอีกแล้ว
มาเลย ทุกทุกอะไรทุกเจ้าอ่ะ
อืม
นะไม่ใช่ว่าได้ทุกคนด้วยโอ้ย นี่นี่เจ้านึงนะนี่เจ้านึงตัวละสามสิบ
อืม
เอารูปพี่ยาน่ะขึ้นได้แต่อย่าเขียนว่าปลา
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ยาที่มาขาย
พี่ยายเขามาขายข้าวขา
ผมดีใจมากครับ
ขาหมู
อ่าขาหมู
หลวงปู่ทวดด้วย
อันนี้หลวงปู่ทวดมาฝากนะ
โอ้ เฮ้ยพี่เอกนี่มันเก่ามาก
พุทธเก่านะเนี่ย
นี่นะผมอันนี้ผมเป็นอันนี้ อ่า
อืม
วลี
เอาอีกแล้ว
ตก เมื่อวานไปเติมของมาจะได้เสื้อเลยเสียดายมันไซส์เล็ก
ขอบคุณครับ
พี่เอกขายเขาหน่อย ขายก่อนให้เขาเอารูปพี่ยาไปแปะกับเขาไงหน้าร้านเขาอ่ะ
เส้นอร่อยอยู่นี่
โอ้แปะรอบร้านนะครับ
แปะรอบร้าน
แปะรอบร้าน
ขายดีๆนะ
พี่ยาขอเส้นนี้หนึ่งขีด
ขาหมูเขาน่ากินนะพี่เอก
ขาร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
นี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะจ๊ะ นี่ไง
ขายใหญ่ๆพี่
เนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเอง
ไปถึงบางคนก็ซื้อไปขายเป็นข้าวขาหมูได้เลย
โอ้ยแค่ปาก
ได้เลย
ขาหมู
ขาขีดสามค่ะ
เหรอ
ต้องให้ขึ้นใจอ่ะ
แม่ค้ามือใหม่แล้วฝาก
ขายกี่สามขา
บ้านเขาอยู่บ้านเขาตอนเนี้ย
อันนี้เป็ด
อันนี้อะไรแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
อันนี้แกงเขียวหวานลูกหมูเฮ้ยพี่เอกลูกชิ้นหมู อันนี้อันนี้หมู
เขียวหวานหมู
น่ากินมากเลยพี่เอกต้องจัดนะ พี่เอกพี่เอก
เดี๋ยวเที่ยงผมจองครับ
พี่เอกต้องจัดนะไม่จองไม่ได้นะมีแค่นี้แล้ว
แต่ผมก็ชอบกินแกงเขียวหวานไก่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ากินเนี่ยโอ้โหพี่เอาอะ มีแต่เนื้อไม่มีกระดูก
แต่เสียดายไม่มีเลือด
เอาเลือดตัวเองไหม
ผมชอบกินเลือด
เอาไม้หน้าสามมาครับเดี๋ยวหาให้
โอ้
ฮะ
น่ากินจัง
น่ากินเนาะสามห่อร้อย น่ากินสามห่อร้อย ใช่ใหญ่เลยก้างค่ะ สามห่อร้อย
ห่อละสามสิบห้า
นี่สามห่อร้อยอันนี้นึ่งใหม่ๆนะนึ่งสามห่อร้อย
ร้านพี่ญาคนรุมนะมาเลย นี่เต้าถึงพี่ยาเคยชิมแล้ว
มามามา
ใช่ครับ
แต่เป็นเอกยังไม่เคยเออไม่ใช่
กินไม่หมด
สามสิบบาทใส่ได้ทุกนี่ห้องน้ำเราจะเสร็จแล้วพี่เอกเห็นไหม
แก้วใหญ่เกิน
พี่ยากินไม่หมดจริงวันนั้นนะ
แก้วใหญ่เกิน
นี่เขาทำโล่งดีนะห้องน้ำ
สวัสดี สองพันสี่ร้อย คนดูด้วยครับ
นู่นดูห้องน้ำมันจะเสร็จแล้ว ทำไวมากไปดูกันไหมพี่เอก
ไปดูห้องน้ำ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
เข้าได้เหรอพี่ยา
เข้าไม่ได้แต่เข้าไปดู
รอปูกระเบื้องครับ
ไปดูมันนี่มีคนเฝ้าห้องน้ำของ นี่ไงก็ดีอยู่นะโล่งดีนะ
อันนี้เป็นผู้หญิงคนผู้ชาย
ผู้หญิงอันนู้นผู้ชาย อันนี้ก็มือสำรองยกมาไว้ตรงนี้เลย ยกมาไว้แนวนี้
ไปซื้อกระเบื้องแล้ว
นะ
ไปซื้อกระเบื้องแล้ววันนี้
บอก
เราซื้อกระเบื้องเดี๋ยว
บอกช่างเลยนะว่าเสร็จอันนี้แล้วย้ายนี้มาไว้ริมนี้นะ
เราจะเดินได้เหรอ
ย้ายย้าย
โอ้ไว้มาตั้งไว้นี่
ใช่ไว้แนวอันหน้ามางี้ นะ
แล้วต่อใช้ป่ะครับ
ต่ออะไรนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราเทปูนเราก็ฝักมันอยู่ใต้ปูนอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้ใช้งานไหมถังเก่าอ่ะ
ใช้ได้
แล้วเราเราเราย้ายไปอยู่ตรงนู้นได้ไม่มีปัญหานะ
เพราะว่า
ก็ต้องขุดใหม่ใช่ไหม
ขุดใหม่ดีกว่าไหมพี่ยาวมันเกะกะ
ใช่เพราะเพราะมันมองดู
เพราะว่าอีอีรูปเนี้ย
มันมองไม่สวยงาม